สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by Pui Channel นะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำฟักทองทอดกรอบนะคะ แล้ววันนี้ปุ้ยจะมารีวิวมีดสไลด์ฟักทองกล้วยเผือกมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมความกรอบของฟักทองกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นฟักทองรสเค็มนะคะ อืม กรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
นำฟักทองมาล้างน้ำให้สะอาดผ่าเอาเม็ดออกนะคะ เราจะทอดทั้งเปลือกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้มีดปอกผลไม้นะคะ สไลด์ฟักทองให้เป็นชิ้น ความหนา ความบาง ความยาวตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครใช้มีดปอกผลไม้เนี่ย ก็จะได้ความหนาที่เท่ากันนะคะ คือเราจะปรับไม่ได้ค่ะ เราก็จะค่อนข้างช้านะคะ เพราะว่าฟักทองเนื้อแข็งค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นมีดสไลด์ที่บ้านปุ้ยทำขายนะคะ ด้านล่างเนี่ยตรงน็อตนะคะ จะเป็นตัวที่หมุนปรับความหนาความบางของฟักทองที่เราจะสไลด์นะคะ ปุ้ยจะใช้ความหนาอยู่ที่ประมาณครึ่งเซนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ล็อกข้างล่างเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สไลด์ฟักทองเลยค่ะ เราจะสไลด์ทั้งเปลือกนะคะ ก็สไลด์ง่ายมากเลยค่ะ ใบมีดทำจากสแตนเลสนะคะ คมค่ะ ที่เห็นนี่คือปุ้ยใส่ถุงมือผ้าสองชั้น แล้วก็ใส่ถุงมือยางคลุมอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีดบาดมือ เพราะใบมีดคมมากค่ะ พอเราสไลด์เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแช่น้ำปูนกันค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้น้ำสองลิตร ปูนสองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่มีปูนแดงสามารถใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ ก็ใช้น้ำส้มสายชูประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราจะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ฟักทองเนี่ยเขาแข็งตัวนะคะ แล้วก็เวลาทอดเนี่ยจะได้ไม่เละนะคะ พอเราพักฟักทองจนสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาทอดเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ อย่าให้ไฟแรงเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวตรงขอบฟักทองเนี่ยจะไหม้นะคะ แล้วตรงกลางจะยังไม่สุกค่ะ มันพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่กระจายความร้อนเขาจะได้ออกมากรอบเสมอกันค่ะ เวลาเราทอดนะคะ เทคนิคคือให้เลือกชิ้นฟักทองที่หนาๆเสมอกันเนี่ยทอดก่อนนะคะ แล้วชิ้นบางๆ เอาไว้ทอดทีหลังค่ะ เขาจะได้สุกเสมอกันนะคะ ไม่ไหม้ไปก่อนนะคะ พอทอดจนฟักทองเหลืองกรอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็นำฟักทองที่เหลือมาทอดต่อไปเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตอนฟักทองยังร้อนเขาก็จะดูไม่ค่อยกรอบนะคะ เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงเนี่ยเขาก็จะกรอบนะคะ พอเราได้ฟักทองแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมกับเกลือป่นประมาณปลายช้อนแบบนี้ค่ะ หรือว่าประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คลุกให้ทั่วฟักทองเลยนะคะ สูตรนี้เป็นรสเค็มนะคะ เพราะว่าปุ้ยชอบทานรสเค็มนะคะ จากนั้นเราจะใช้งาขาวคั่วมาโรยเพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เวลาเคี้ยวเนี่ยงาขาวเขาก็จะมีรสชาติที่หอมมัน ทำให้ฟักทองของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่บรรจุภัณฑ์ไว้เลยค่ะ เอาที่แบบว่าปิดฝามิดชิดนะคะ ห้ามโดนลม เพราะว่าถ้าโดนลมเนี่ยเขาจะไม่กรอบนะคะ ถ้าใครไม่มีกล่องแบบปุ้ยก็สามารถใช้เป็นถุงร้อนนะคะ ใส่ฟักทองลงไปในถุงนะคะ แล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทนะคะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะมีฟักทองกรอบทอดไว้ทานได้หลายวันเลยนะคะ กระปุกแบบนี้นะคะ เป็นกระปุกทรงสี่เหลี่ยมทรงสูง ปุ้ยซื้อมาจากใน Shopee ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดแพ็คหนึ่งมีหนึ่งร้อยใบ สองร้อยสามสิบบาทค่ะ ตกใบละสองบาทกว่านะคะ เวลาปุ้ยทำคลิปจะมีเพื่อนทางบ้านหลายคนนะคะ ที่สนใจถามมาว่าวัตถุดิบซื้อจากที่ไหนนะคะ ปุ้ยก็จะอธิบายไว้ในคลิปเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนมีดสไลด์นะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าจะทัก LINE มาสอบถามก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งลิงก์ LINE ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ